สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชิมร้านหนึ่งครับที่อยู่บริเวณเชียงแสนนะครับ ชื่อร้านว่าโจรสลัดนะครับนี่ครับมาถึงเชียงแสนแล้วนะครับ มาจากแม่สายนะครับ แล้วก็เดินเนี่ยครับร้านจะอยู่ด้านริมริมโขงนะครับ ตรงนี้ตรงเป็นเหมือนกับเป็นเขาให้พาไปเที่ยวนะครับ ที่พระที่เขาขุดได้ตรง ตรงเชียงแสนตรงประเทศลาวนะครับเนี่ยให้ให้ล่องเรือไปเที่ยวได้นะครับ คนละสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ผมมาในวันเสาร์นะครับ ผมมาช่วงบ่ายนะครับ จริงๆวันเสาร์วันนี้มีตลาดนัดนะครับ ก็จะปิดถนนแล้วก็มีตลาดนัดถนนคนเดินนะครับ แล้วก็ร้านก็จะเปิดอยู่นะครับ เปิดร้านที่ข้างๆน้ำโขงนะครับ มีหลายร้านเลยครับให้เลือกนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทานที่ร้านโจรสลัดนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ร้านอาหารนะครับ วันเสาร์เขาก็จะเปิดถึงประมาณเที่ยงเป็นต้นไปเลยนะครับ แต่วันธรรมดานั้นเขาจะเปิดตอน สี่ห้าโมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากวันเสาร์นั้นเขาจะมีถนนคนเดินนะครับ เขาก็เลยเปิดให้เช้าหน่อยนะครับ ตามร้านค้าร้านอาหารเนี่ยแหละครับ ข้างทางเนี่ยครับ เขาก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาทานอาหารได้นะครับ อยู่แม่สายนะครับ มาเที่ยวมาตรงนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ตอนมาก็โอ้โห ขับมาก็ขึ้นจากภูเขาเห็นฝั่งลาวนะครับ โอ้โห เป็นเมืองเป็นเมืองที่เติบโตเร็วมากเลยครับ สร้างเป็นเมืองเป็นตึกเต็มไปหมดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเมนูอาหารร้านโจรสลัดนะครับ มีหลากหลายมากครับ ที่ขึ้นชื่อก็เป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกอ่าปลาหมึกโจรสลัดนะครับ ครัวโจรสลัดนะครับ แล้วก็ผมก็สั่งเป็นอ่าเป็นต้มต้มยำปลาน้ำโขงนะครับ มีปลาสามอย่างรวมกันนะครับ ปลาบึกปลาคังนะครับ แล้วก็สั่งส้มตำลาวนะครับ แล้วก็มี ปลาช่อน ปลาช่อนพุงแตกนะครับ แล้วก็สั่งข้าวผัดไปนะครับ ร้านนี้นะครับ อร่อยนะครับ เมนูที่ขึ้นชื่อก็เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึก เขาเอาไปทอดแล้วก็ไปคลุกกับ ซอสหวานๆนะฮะ อร่อยนะครับ ครับนั่งชมวิว ไปนะครับริมโขงนะครับ นี่เป็นส้มตำลาวนะครับเขาจะ หั่นมาเป็นชิ้นแบบโตๆหน่อยนะครับ กรอบๆนี่แหละครับปลาหมึกอ่า ตะมุตะมินะครับเขาชื่อเขาเรียกปลาหมึกตะมุตะมินะฮะอร่อยนะครับ ครับวันนี้ก็เอาแม่ผมไปด้วยนะครับ อร่อยนะครับ ก็พาผู้สูงอายุไปเที่ยวด้วยนะครับ อยู่บ้านอย่างเดียวก็เหงานะครับผู้สูงอายุนะครับ พาไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็ สั่งข้าวผัดมานะครับ ข้าวผัดทะเลนะครับ นี่ครับแล้วก็มีต้มยำ ปลาน้ำโขงนะครับ มีปลาสามอย่างเลยนะครับ ก็ มีปลาปลาช่อนนะครับพุงแตกนะครับ ราดซอสราดยำเปรี้ยวๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็หมดไปหกร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็พามาชมวิวด้านบนนะครับ ที่ วัดนะครับ ตรงนู้นเป็นถนนของประเทศลาวเลยนะครับ เป็นตึกเต็มหมดเลยครับตอนนี้นะครับโอ้โหสวยงามเลยมากเลยนะครับ นี่ครับ บริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับใครผ่านมาผ่านไปก็แวะ มาชิมมาชมบรรยากาศได้เลยนะครับผม